อะไรนะ
นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่ากระทรวงมหาดไทยเตรียมเสนอแก้ไขร่างพรบการพนันฉบับที่พศ โดยเพิ่มโทษให้รุนแรงขึ้นค่ะ ซึ่งก็จะเสนอเข้าครม.ในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ โดยนายอนุทินก็บอกว่าคนที่ลักลอบเล่นการพนันเนี่ยต้องมีโทษที่รุนแรงขึ้นหากเปิดให้การพนันถูกกฎหมายก็จะได้รู้ว่าใครเล่นการพนันแล้วก็เสียค่าธรรมเนียมอย่างไรจะควบคุมผู้ที่เข้ามาเล่นพนันได้อย่างไรแต่ว่าที่ผ่านมาคนเล่นพนันผิดกฎหมายมีโทษต่ำค่ะเสียค่าปรับแล้วก็ปล่อยให้กลับบ้านจากนั้นก็จะกลับมาเล่นใหม่จึงต้องการให้คนเล่นการพนันผิดกฎหมายเนี่ยได้รับโทษมากขึ้นเพื่อเป็นตรรกะรองรับการพนันออนไลน์และการพนันประเภทต่างๆที่ถูกกฎหมายค่ะ
ถ้าเราจะทำให้พนันถูกกฎหมายคนที่ลักลอบเล่นการพนันก็ต้องมีโทษที่แรงมากขึ้น ใช่ไหมถ้าเราให้คนพนันออนไลน์เปิดเผย นะครับจะได้รู้ว่าใครเล่นพนันเสียค่าธรรมเนียมยังไง นะแล้วก็สามารถที่จะควบคุมได้โดยว่าโอ้ยถ้าคนที่เข้ามาเยอะเกินไปแล้วตรงนี้บัญชี หมด ถ้าปล่อยไปอย่างนี้หมดเนื้อหมดตัวเราบล็อกเขาได้เพราะฉะนั้นไอการเล่นพนันโดยผิดกฎหมายบ่อนเถื่อนอะไรต่างๆตอนนี้ถ้าเกิดเป็นคนเล่นก็เรียกมาอบรมเสียเท่าไหร่ค่าปรับเท่าไหร่100 2,000 2,000มั้งจำไม่ได้แล้วแล้วก็กลับบ้านไปกลับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเล่นใหม่ ใช่ไหมตอนนี้เรา ทางรัฐบาลต้องการจะให้เป็นพนันที่มันถูกกฎหมายอ้าวแต่เข้ามาต้องเสียค่าแรกเข้าเท่าไหร่เสียอะไรเท่าไหร่แบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำให้คนที่เล่นพนันโดยผิดกฎหมาย มีโทษมากตอนนี้อย่างเช่นออนไลน์เนี่ยมันยังมีบัญชีขอหลายอย่างใช่ไหม บัญชีขอที่เล่นได้แล้วก็อย่างเงี้ยเราก็ถ้าเกิดกฎหมายผ่านแล้วก็ เอาประกาศเอาไอ้การพนันในประเภทขอเนี่ย เข้าไปเป็นถูกกฎหมายใช่ไหมครับพวกอะไรพนันบอลเขาเรียกอะไรทายผลบอลอะไรพวกนี้ทายผลมวยทายผลบอลเนี่ยมันเป็นบัญชีขออย่างเงี้ยไม่ต้องไปแก้กฎหมาย
ทางนี้ที่ผ่านมากระทรวงมหาดไทยได้จัดให้มีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนตามมาตรา 77 ของรัฐธรรมนูญนะคะผ่านเว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกามาตั้งแต่วันที่ 30 มกราคม จนถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์ค่ะเพื่อให้กระทรวงมหาดไทยนั้นได้นำความคิดเห็นของประชาชนนั้นไปประกอบปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนค่ะ โดยความจำเป็นในการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้กระทรวงมหาดไทยก็ระบุว่าเนื่องจากพรบการพนันปีพ.ศ. 2478 ใช้บังคับมานานแล้วค่ะบทบัญญัติบางมาตราก็ล้าสมัยแล้วก็มีอัตราโทษที่ไม่สอดคล้องกับสภาวะการในปัจจุบันรวมทั้งการเล่นพนันเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ได้มีการพัฒนาวิธีการเล่นที่ซับซ้อนมากขึ้นมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นโดยเฉพาะมีการใช้เครื่องมือทางอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาเล่นพนันออนไลน์ก็ทำให้ยากต่อการควบคุมค่ะ รวมทั้งโทษที่กำหนดไว้เดิมนั้นก็ไม่เหมาะสมกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ทำให้ผู้กระทำผิดนั้นไม่เกรงกลัว ก็เป็นช่องว่างให้ประชาชนค่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนนะคะ ที่ถูกเชิญชวน ถูกจูงใจ รวมทั้งถูกหลอกลวงให้เข้าสู่วงจรการพนันเพิ่มมากขึ้น ด้านนายธนากรคมกฤษกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันก็กล่าวถึงเนื้อหาของร่างแก้ไขเพิ่มเติมพรบการพนันฉบับนี้นะคะว่าจะเห็นได้ว่ามีการเพิ่มอำนาจให้เจ้าพนักงานในการอนุญาตให้มีการเล่นพนันออนไลน์ได้ มีการเพิ่มนิยามของคำว่าการพนันและก็การพนันออนไลน์เข้าไป จากเดิมนั้นที่ไม่มี แล้วก็มีการปรับปรุงบทลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎหมายให้หนักขึ้นนั้น คุณธนากรก็มองว่าก็ยังคงเป็นการจัดการโดยใช้โครงสร้างแบบเดิมอยู่ นั่นก็คือใช้กลไกของเจ้าหน้าที่ปกครองนั้นเป็นสำคัญ ซึ่งตรงนี้แหละที่อาจจะเป็นช่องโหว่ได้มาก โดยเฉพาะในการใช้ระบบที่ใช้ดุลยพินิจค่ะ